สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฮอนสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว ของ Pioneer สินค้าของ Pioneer นะครับ เจ้า DDJ แปดร้อย นะครับผม ตัวนี้จะใช้โปรแกรมของ Rekordbox นะครับผม มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ DDJ แปดร้อย เป็น controller แบบสอง channel นะครับสำหรับ ดี เจ ในระดับโปรที่สามารถนำไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ อุปกรณ์แบบพกพานี้มีเค้าโครงและคุณสมบัติยอดนิยมจาก ดี เจ DDJ พันนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากระดับคลับ และยังมีหน้าจอสีบนจอยนะครับ ด้วยทั้งหมดนี้ถูกรวมเข้ากับ body ที่มีน้ำหนักเบา ทั้งนั้นผลลัพธ์คือ คุณจะไม่พบปัญหาในการขนย้าย หรือเปลี่ยนการใช้งานอุปกรณ์ controller คุณภาพระดับมืออาชีพนี้ระหว่างงานแต่งงาน ปาร์ตี้ และที่อื่นๆที่คุณเล่น เลิกกังวลเกี่ยวกับ เอ็ม ซี ที่เดินอยู่ด้านหน้าลำโพงด้วยคุณสมบัติ feedback ใน Rekordbox โดยระบบจะลดเสียงหอนจากไมโครโฟนอัดโดยอัตโนมัติ และสะดวกยิ่งขึ้นเมื่อคุณมีช่องไมโครโฟน สอง ตัวที่ให้คุณใช้งานได้พร้อมกัน คุณสามารถใช้ DDJ แปดร้อย mix เพลงจากแหล่งเสียงภายนอกและใช้ Sound Effect Beat Effect อี คิว เพื่อทำให้โชว์ของคุณไม่ซ้ำใครนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสินค้าอยู่ทางร้านนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากมาชมหรือว่าอยากจะมาลองสัมผัสอะไร เข้ามาได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ หรือจะดูคลิปย้อนหลัง YouTube ของพวกเราได้ที่สาธิตสุราษฎร์ Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ